นี้30พฤษภานะครับก็เลือกโรงพยาบาลมาก็คือ play safe ด้วยแหละเพราะว่า
ครับ
ตลาดแบบนี้นะครับแล้วก็ความเสี่ยงเรื่อง
เข้าใจเลย
bond yield ความเสี่ยงเรื่องของ ในประเทศเรื่องของการเมืองว่าจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลกับเศรษฐกิจอะไรต่างๆไหมก็เอาตัวที่
ฮะ อืม
ผันผวนต่ำแล้วก็ถ้ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นจะกระทบจำกัดวันนี้ก็เลยเลือก CHG มาเลยนะครับ
ครับก็ CHG เนี่ยนะครับถ้าเราตามราคาหุ้นหรือว่ากำไรเนี่ยนะครับกำไรเนี่ย8 quarter หลังสุดก่อน Q1 เนี่ยนะครับ drop มาประมาณ7 quarter นะครับ year on year เนี่ย drop ตลอดนะครับ
อืม
Q1 เนี่ยเริ่มฟื้น year on year โต 10% อาจจะยังดูแบบไม่ได้สูงมากแต่เราเชื่อว่าตรงนี้คือจุด bottom ของ CHG นะครับหลังจากนี้กำไรควรจะโต year on year ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เขาเปิด2โรงพยาบาลใหม่นะครับก็คือมีที่แม่สอด1นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นศูนย์แพทย์เฉพาะทางนะครับอยู่ที่ CHG 3นะครับเปิดประมาณช่วง Q2 นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ประมาณ Q2 นะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เปิดมาครบปีหนึ่งแล้วนะครับฐานกำไรเนี่ยก็โดน drag ลงไปโดย2โรงพยาบาลนี้ระดับหนึ่งละเราก็เลยเชื่อว่าต่อจากนี้2โรงพยาบาลนี้ที่ใส่คอใส่อะไรไปน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างตัวศูนย์แพทย์เฉพาะทางเนี่ยperformance เนี่ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า traffic เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม อาหรับนะครับกลุ่ม Middle East เนี่ยก็มาใช้บริการศูนย์นี้เรื่อยๆนะครับศูนย์นี้มีทั้งมะเร็งมีทั้ง stroke นะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนแม่สอดเนี่ยตอนนี้ performance อาจจะยังไม่ค่อยดีมากก็ติดเรื่องด่านนะครับที่ยังแบบเปิดได้ไม่ full scale นะครับด่านตรงแม่สอดนะครับฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับครึ่งปีหลังก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยถือว่า discount ตัวเขาเองเนี่ยปกติ CHG ต้องเทรด PE แบบความจริงเป็นตัวที่พรีเมียมมากบางช่วงเนี่ยเทรด แพงกว่า BH นะครับค่าเฉลี่ยก่อนจะมีโควิดผมว่ามี35เท่านะของ CHG นะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือประมาณ24โดยประมาณนะครับก็
ครับ
ถือว่า discount ลงมาระดับหนึ่งนะครับ
โอเคครับเรื่องคูเวตอันนี้ก็คือความเสี่ยง CHG ไม่มีเนาะพี่อ๋องอย่าง BCH อย่าง BH เนี่ยอันนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ยคูเวตจะกลับมาเมื่อไหร่นี้ยังไม่แน่นอนแต่อันนี้คือตัดความเสี่ยงตรงนี้ทิ้งได้เลยเพราะว่าไม่มีอยู่แล้ว
อืม ใช่ ครับ
ใช่ก็ต่างชาติของ
นะครับ
CHG ก็จะประมาณ 3-4% นะครับโดยก็มีทั้ง Middle East แล้วก็ CMV อย่างละครึ่งนะครับแต่ว่า Middle East ของ CHG เนี่ยจะไม่มีคูเวตนะครับก็ตัดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้นะครับ
ครับผมโอเคครับอ่ะราคาเป้าหมาย
อ่า
3.90 บาทนะครับเลือก CHG เป็นหุ้นเด่น
หุ้นเด่นวันนี้นะครับ
วันนี้นะครับ